สุดท้ายมีที่ไหน
มีที่
สลัดรอ
หลังกลาง
สุดท้ายไม่มี
เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยได้เล่นเลย โอ้ตัวเดิม
จังเลย
<laughs> ไอ้สัสมาถึงโดนเลยเฮียอะไรเนี่ย
อ๋อ เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
<coughs>
เธอโดนกระชากหลังเหรอ
โอ้ย
มันกลับไปดูเธอแล้วนะ มีใครไปช่วยเธอไหม โอ้มันยังวนดูเธออยู่คืออะไรอ่ะ
เฝ้าอ่ะ เดินหาเลย
อ้าวเราโดดลงมาทำไมวะ
เธอดูมันโดน นี่เธอดูมันโดน
ไหน
แล้วกูก็โดน เพราะไม่รู้จะวิ่งไปไหน เอ้าไม่มีตรงให้กระโดดนี่หรอ <coughs> ไม่ป้าขวานละ
ไปอยู่แถวเดิมที่โดนแขวนไหม หรือฉีก
ไม่มีมองไม้แม่งเหมือนคนตาบอดจุกไปเป็ด <laughs> วิ่งไปเรื่อยเลยกู
เห็นแล้ว
อยู่ไหน
เอามันไล่คนอื่นแล้ว มันอยู่บ้านใหญ่
ไปบ้านใหญ่ได้ไง เขาอยู่กับท่อมพังๆหน้าบ้านเล็กอะ โห ทิ้งไปนู่นเลยเหรอ โซนเครื่องนะด่านเนี้ยจำได้ไหมที่เราเคยโดน
ว่ามันกลับมาเสาเดิมอ่ะมันเป็นเสาช็อตหรือเสาอะไรมันหาเสาไม่เจอเธอ
อืม
มันไปไหนแล้ววะ มันไปแล้วนะหายไป
ทำไมมันเหมือนเห็นเขาวะ
ใช่หายจากเครื่องแล้ว
เธออุ้ยเฮียบาร์บีคิว กลับไป
โอ้ยเธอเขาโดนนะ
ทำไมเขาเป็นแมงมุมมันไม่มาเอาเขาวะ <coughs>
เสาแม่มึง
ก็วิ่งฉีกไปเดี๋ยวจะรอดูมันทำไม
ไปเที่ยวอะไรกับเสานี่ มันไม่ทึบเครื่องมันทึบ
ฝั่งเธอมันเครื่องกลางปะ
ไม่ห่วงเครื่อง
เฮ้ยเห็นกูอีกโอ้
เพื่อนฮิวกันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ถ้าเธอตรงไปอีกอะ เราไปอยู่ใกล้ๆอะ วงแตกกันละ
ไม่มันเล่นงี้วะ
มันกลับมาละ อ่ะ
กลับไปแล้ว
ใช่มันเฝ้าเฉย เอ้า เอามันโซนเครื่องมันเฝ้ามันไม่รู้ว่ามันจะเอายังไงอะเธอ มันไม่รู้ว่ามันจะโซนคนหรือโซนเครื่องมันโซนไปหมดทุกอย่างเลย
ไล่ไปเรื่อยก็ไม่ได้แดกมั้ง
มันไม่ไล่ให้สุดด้วยนะแล้วมันก็กลับมา เราอยู่ไหนฮิวกันบ้านใหญ่ไหม
เสาที่เธอโดนเมื่อกี้
อ๋อ เขาออกมาแล้ว มันชอบโซนฝั่งนู้น
ฝั่งนี้เครื่องมันติดกันไง
ใช่
อ๋อเธอไปนู่นเลยเหรอ
เขา ใช่เขาอยู่เครื่องฝั่งโทเทมนะ
อืม วิ่งมาเลยเอาอยู่นั่นแหละปั่นไปเลย
เฮ้ยมันวางเพื่อนเอามันเห็นอีกคนนึง <laughs> มันไม่รู้จัก
เออเอาลองมันไปเลย
เอ๊ะกูจะเอาคนหรือกูจะเอาเครื่องกูจะโซนใครดี
แล้วเพราะอะไรแบบเนี้ยก็เราก็จะลำบากต้องไปช่วยแม่ง
ใช่
เพราะอีนี่ก็ไม่รู้จะโดนอุ้มหรือไม่โดนอุ้ม แต่ถ้าอีนี่ล่มสองเราก็แย่ละ
เฮ้ยเหมือนมาทางเขาเลย
คนจีนไม่ชอบเล่นกันแปลกๆไอ้เหี้ยไอ้นี่มันจู๊ไม่ค่อยเป็นอ่ะไอ้แม่มดนั่นอ่ะ
โอ๊ยหายละ เฮ้ยกลับไปแล้วกลับไปหาเพื่อนแน่เลย
เขาเห็นมันวิ่งฉีกยาวเลย ให้เขาหิ้วเธอก่อนนะ
ไอ้เพื่อนโดนไล่ไปเอาเพื่อนอีกคนลุกมาละ เอ้า
เห็นไหมล้มสองเนี่ยแล้วเราก็จะลำบาก
เอาเอ้าเราอยู่ใกล้ๆเราไปดึงอีกคนลุกเหรอเขาปั่นต่อ
ดึงยังดึงปั่นไปเลย ตั้งใจปั่นไปไอ้ perk บนเธอทำที่อะไรได้
อ่า perk อยู่โทเทมแล้วปั่นแล้ว เธอไปหาคนที่ล้มใช่ไหม เอ้าเขานึกว่าเธอไปดึงอีคนนั้นขึ้น
ไปไม่ได้
อ้าวเหรอมันไปโซนฝั่งเอ้ยมันโดนเหรอมันยังไม่โดนสักเฟสเลย
ใช่มันยังไม่โดนไฟเลย
มันก็บอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอีนี่ก็วิ่งไปให้เธอฮิวเองแหละเอ้า
อ๋อไอ้นี่มันเคยโดนวางแล้วครั้งหนึ่ง
มันเลยหลุดง่าย สบายใจได้
รอประตูเลย ได้ไหมสาวน้อย
เปิดแล้วใช่ไหม เขาเปิดประตูบ้านเล็กนะ
อ่ะฮะ เชี่ยมาฝั่งเขา
<laughs> เป็นไร
คือมันมาไงมันมา
ไปช่างแม่งเราวิ่งมาเลยก็ได้นะจริงแล้วอะ ใครโทรหาเธอวะ
ไม่ตามแล้ว เอ้ามันเฝ้าประตูอะไรมันเฝ้าใครอ่ะอ๋อมันไล่เพื่อน เฮ้ยเธอเปิดตรงไหนวะ
บ้านเล็กไงบ้านเล็กก็ตรงมาเลยเนี่ย
นี่ปะ
อันนั้นบ้านใหญ่บ้านเล็กอยู่นี่
อ๋อชิบหายแล้ว ประตูบ้านเล็กอยู่ตรงไหนวะ ตรงไปข้างหน้าเลยอะเหรอ
เออตรงมาเลย
หรือเปิดประตูให้เพื่อนไหมสงสารมัน
เปิดก็เปิดไปดิ อืม เดี๋ยวกูกระโดดไม่เสร็จ
เปิดอีกที่แล้ว โอ้ยเจนี้กูจะล้มมาทำไม เร็ว บล็อกได้แค่หนึ่งครั้ง โอเค
มันไม่ยอมอ่ะ
วิ่งไป มาก่อนออกมา
ช่วยกูด้วย เธอขอโทษช่วยกูด้วย
เธอวิ่ง เอามันไม่เห็นพวกเขาหิวเธอออกประตูได้แล้วประตูเขาเปิดแล้วนะ
เข้าไม่ได้
มันไม่มีขวานหรือเปล่า
มันไม่มีแต่มันมีขวานอยู่ที่มือมันไง ไหนวะ
ไม่เธอมา
มาบังมาบัง หลังเข้า
โอ้แม่งเอ้ยไหนว่าไม่มีขวานไง ออก เอาเธอตัวเขา
เธอไว้ใจเสือเกิน มีคติสอนใจอยู่อย่าไว้ใจเสือ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาให้กูหน่อยพี่ชาย
เอามันไม่บังเลย
มันมีขวาน4-5เลยพี่ชาย กูกลัว ไม่ได้แดก
โอ้ประตูประตูประตู อีกนิดเดียวเพื่อนมันรอดไหมนะ
น่าจะโดนแทงนะ <laughs> วิ่งอย่างนั้นน่าจะโดนแทง
คือตอนที่แบบว่ามึงจะบังมึงเดินเซซ้ายเซขวามันลืมดูประตูแน่เลย
โดนแทงปะวะอ๋อออกได้
เส้นยาแดง
ผ่าแตก
เอา GTA มาเอาไปไป